ฮะยุงกัดทางนั้นกินซั่วไก่บ้าน สีกแล้วพี่น้องมือสีกไปสีซั่วไก่แบบนี้สีเข้าไป
ไก่บ้านพี่น้อง มีผักผักหอมผักแพรว
ถ้าเบิ่งตอนแล้วนะ
แล้วก็เข้ามา
สิตอนใหญ่ๆแบบสิได้กินหลายๆ <laughs> สั่วงูสิง สั่วงูสิง
สบายดีหนึ่งคนเนาะ ต้มไก่บ้านซั่วพี่น้องมื้อนี้ กำลังเสก สีไก่ซั่วไก่บ้าน สบายดีเด้อสามคนสบายดีสามคนเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง อันนี้ผักหอม ผักหอมก็เหี่ยวแท้มันร้อนแดดเนาะ โอ้สบายดีสิบหกคนสบายดีเด้อสิบหกคน สบายดีสิบหกคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างช่องใหม่ สบายดีสิบแปดคนเนาะสบายดีเด้อสิบแปดคน สบายดีสิบแปดคนเนาะ ต้มซั่วไก่บ้านพี่น้องมื้อนี้ ให้พี่ให้น้อง เบิ่ง อืม ยังอยู่
อืมเลือดออกเลย บาดมือเลย อืม
อืม บาด
อืมกระดูกไก่บาด
กระบาดมือ สบายดีสิบสองคนเนาะ
อืมไก่บาดมือเลย เลือดก็ออกหลายนะ นี่แจกเลยโอเค
ให้ไปคานี่ เพราะว่าตัวนี้มันต้องสีมันใส่ไปคาโหล
อืมนี่เขาเลิกเลิกพูด
ใส่ไปคาโหล
ฮะ
ไปคาโหล
บ่
เนี่ยมันจะได้แหน สีกมันยังดิ
อืมมันสิบ่แซ่บ
มันหยาบนะ
มันบ่ได้หยาบ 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 หยาบเลยมันถูกลมพัดแห้งมันแห้งหมดเลยนี่ พัดลมพัดมันมันแห้ง
ฮ้อนนะแท้
อืม
สำบายดีสิบห้าคนเนาะ พวกเขามาเบิ่ง
อืม
สบายดีสิบห้าคนสบายดี มาดู
สวมเลย
สบายดีสิบเก้าคนเนาะ
อืมขับรถเลย เรียกกระดูกไก่แจ๊ะ
เดินเดินแล้วก็ดูไป
ฮะ
เดินแล้ว
ก็ใส่เลยก็ใส่เลย
สบายดีเด้อสามสิบหกคน สบายดีสามสิบหกคนเนาะ มาใกล้ๆเนาะ
ผ้าโต๊ะไปใส่ตัวละ
สบายดีสี่สิบคนเนาะ
ผ้าโต๊ะไปใส่
ลืมไปแล้ว
อืม สิเอาลงไปแบบเจ็บแล้วตายแล้วมันกับมัน
มันจะไปสัวเด้อพี่น้องวันนี้สบายดีสามสิบสองคนเนาะมันจะไปสัวนะทุกคน
อืม
ติดอีกแล้วตา
อืมอืมซัวมันเด้
ไปเบิ่งตอนสัวแล้วก็จะสัวนะทุกคน
ว่าเขาจะขายตับตายเอาแต่ขาออก
อันนี้จะเป็นตีนกับตับและไตมันไตมันด้วย
มันฮ้อนทุกคนมันฮ้อนมันฮ้อนแฮงว้าพวกหมดขึ้นบ่ได้ว่าแฮง
ไม่ได้สามสิบเอ็ดเอาเนื้อไก่ลงไปเลยพี่น้องบัดเนื้อไก่ลงไปสบายดีสามสิบเอ็ดคนเนาะเอามาแล้วก็อย่าลืมให้น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องด้วย
เราเอากระโตกเรามาจะไปใส่คืออะไรมันเกิดตัวเออเอากระสิปรุงกันเลยไปปรุงกันเลยเอ้ามะนาวบ่มีบ่นี่
อ่าใส่มี
แน่มันได้สีส้มบ่นี่ต้องให้มันออกส้มหน่อยๆ
มะนาวอีก นี่เป็นนัวเนาะอายุมาเตาะใส่ปลาแดกสบายดีสี่สิบคนเนาะสี่สิบเอ็ดคนสบายดีใส่อายุมาโตะใส่ลายแสบลายเด็ดกดโอ้ย ใส่หลายแซ่บหลาย
พริกป่นเลย
อืมใส่เหี้ยเกลือเราใส่ก่อน ใส่ตัวนี้ก่อน
ใส่ยัง
ใส่อันนี้ก่อนปลาแดกก่อน
ใส่แล้ว
สบายดีสี่สิบห้าคนเนาะ
ถ้ากินแล้วนะนี่
มันเข้มมาติ ใส่เกลือนำ
เอ๊ะมะนาวใส่ว่าหอมๆอู้เซ็งเลย
ใส่ข้าวคั่วลงไปทุกคนข้าวคั่วคั่วเองเนาะ ดำๆเห็นบ่ ใส่พริกป่นพริกป่นบ่ได้คั่วเองพริกป่นซื้อมา
มันจะมีดีกว่าแดงๆเนาะ
อืม สบายดีสามสิบหกคนเนาะ
อืม ใครมาโทร ตั้งกล้องไว้ไหน ไม่เสียมา
สวัสดีสองคนสวัสดี อุ้ยเสียดาย แต่ละคนมักเนาะพี่น้อง ของเผ็ดเลย มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผักหอมผักแพรวลง อืมสบายดีสิบแปดคนเนาะ สบายดีสี่สิบคน
มาเด้อทุกคนกินซั่วไก่นำกันนี่มันคือซั่วไก่บ้านพี่น้อง อืม อื้อหือหอม หอมอีหลีทุกคน อยากให้เจ้าลองชิมมื้อเด้เนาะคือสิ แซ่บ ทุกคนเลยเนาะ ซั่วไก่บ้านคนเข้าไปเลย พี่น้อง อืมสวัสดีหาสิบเอ็ดคน มาเด้อมาเด้อทุกคนกินซั่วไก่บ้านเด้อ นี่ ซั่วไก่บ้าน คอมเมนต์แหน่เด้อทุกคนเด้อฝากคอมเมนต์แหน่ ขอจงขอใจให้แหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ อืมปีนี้หาสิบคน อย่าจ้าง เอาซีมมึงดู
ไปแดกอีก โอ้ยสวัสดีสามสิบเก้าคนพี่น้อง
ชิไปละ บ่พอยังกระปุก ล้างมือค่ะ แสบมือ
สวัสดีเด้อ
นัวเลย นัวเลย
อืม
บ่เผ็ดเนาะ
ไปแดกอีก นี่ แซ่บพี่น้องมื้อนี้ ไก่บ้านซั่วไก่บ้าน อืม อืมแซ่บแล้ว ละแซ่บแล้วแซ่บแล้ว สบายดีสามสิบเก้าคนเนาะ สบายดีสามสิบเก้าคน โอเคพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยว กินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ